สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์กันเหมือนเดิมเนาะนะครับ การเลี้ยงหนูนะครับ มีอะไรดีก็เอามาแนะนำกันนะครับ สำหรับฟาร์มผมนี่ แนะนำฟรีทุกอย่างครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับ มีอะไรดีๆก็มาแนะนำกันแชร์ประสบการณ์กันนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ในหัวข้อที่ว่า เลี้ยงหนูยังไงให้มีกำไรนะครับ แล้วก็เลี้ยงยังไงให้ขายได้นะครับครับผม อันดับแรกเราก็ ดูก่อนว่า เราจะเลี้ยงให้มีกำไรนี่ อันดับแรกเราต้องลดต้นทุนครับครับผม ลดต้นทุนการผลิตนะครับ ลดต้นทุนด้าน อาหารนะครับ ต้องกลับไปมอง ดูตัวเรา ตอนนี้ว่า เราใช้อาหารอะไรเลี้ยงหนูอยู่นะครับ ถ้าเราเลี้ยงแต่อาหารสำเร็จรูปอย่างเดียวนะครับ อาหารหมูอาหารกบอาหารปลาดุกอะไรเงี้ย ถ้ายิ่งโปรตีนสูงๆนี่ต้นทุนสูงแน่นอนครับนะครับผม ถ้าขายเป็นเนื้อนี่ กำไรไม่ค่อยมีครับครับผม แต่ถ้าบางคนที่เขาขายพันธุ์ได้ เขาอัดอาหารโปรตีนสูงๆเพื่อจะได้ หนูน้ำหนัก ดี นะครับเขาก็ จะขาย หนูได้ราคาดีอะไรเงี้ยนะครับ เช่นอาหารกบอาหารปลาดุก อาหารหมูนมอะไรเงี้ยต้นทุนสูงแน่นอนครับครับผม แต่ถ้าท่าน เลี้ยงขายเนื้อ ท่านไปใช้อาหารสูตรนั้น ท่านกำไรแทบไม่มีแน่นอนนะครับ แล้วทำยังไงอ่ะ เราก็ต้อง ลดต้นทุนด้านอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้อาหารโปรตีนที่ต่ำลงนะครับ ใช้16 18ก็พอละนะครับผมนะครับ อาหารเบอร์2นะครับสำหรับหนูขุนนะ ตั้งแต่อายุ2เดือนถึง4เดือนนะครับ ส่วนอายุ4เดือนขึ้นไป ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ให้เขากินแค่ 12% ก็พอนะครับ ตอนนี้อาหารโปรตีน 12% ก็ตก สอบละ300 กว่าบาทนิดๆนะครับ ถ้าโปรตีน16 18ก็400กว่าบาท ถึง500อะไรเงี้ยแต่ถ้าหมูนมนี่ผมไม่ใช่นะครับ600กว่า690นะครับ ยิ่งอาหารกบอาหารปลาดุก สอบละ500บาทนะครับ20กิโลนะครับที่ผมเคยสอบถามนะครับ ครับคือมันจะต้นทุนสูงนะครับนะผม เราก็เสริม อาหารจากธรรมชาติ ตามท้องถิ่นของเราที่เราสามารถหาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกข้าวโพด มันสำปะหลังอ้อยอะไรเงี้ยนะครับ หญ้าหวานหญ้าขนหญ้าเนเปียนะครับ หญ้านี่ก็ผมแนะนำให้ปลูกไว้เลยนะครับ เปิดถ้ามีเลี้ยงน้อยก็ปลูกพื้นที่น้อยมันก็ขึ้นแล้วก็แตกกอออกเรื่อยๆครับเราขยายได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าอิสราเอลนี่โปรตีนอยู่ที่ 20% นะครับ ถ้าเนเปียก็โปรตีนอยู่ที่ 10-12% นะครับนะผม นะครับ เราพยายามที่ ลดรายจ่ายด้านอาหารนะครับ เราจะได้ เลี้ยง แล้วต้นทุนไม่สูงนะครับ เราจะขายราคาไหนเราก็ ขายได้อยู่ได้นะครับนะผม เพราะว่าหนูกินอาหารน้อยนะครับ หนูหนึ่งตัวนี่กิน เรากินข้าว1ช้อนโต๊ะนะครับนะผม ประมาณนั้นนะครับแค่นั้นให้กินแค่นั้นพอนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเลี้ยงนานนะครับ ถ้าเป็นหนูเนื้อก็ 2-3 เดือนก็จับชำแหละขายได้ละนะครับ 5-6 ขีดอะไรเงี้ยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่นิยมแล้วก็ขายตัวละ100อะไรเงี้ยนะครับผมนะครับ ถ้าขายเป็นโลก็แต่ละพื้นที่เนาะนะครับทางอีสานก็250อะไรเงี้ย ทางบ้านผมก็200 220 บาทอะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับบางคนถ้าขายเป็นตัวมันจะขายง่ายหน่อยนะครับถ้าดูเป็นโลมันจะเยอะดูมันว่า ราคาสูงนะครับแต่เราขายเป็นตัว ตัวละ100อะไรเงี้ยคนเขา มีกำลังที่จะ ซื้อได้คือบางคนกินแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยครับเนาะ ทำเป็นแพ็คทำสุญญากาศอย่างเงี้ยครับ หรือว่าใส่ถุงพลาสติกอะไรเงี้ยถุงใสอะไรเงี้ยทำแพ็คเกจจิ้งดีๆอะไรเงี้ยนะครับ ให้มันดูสะอาดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขายได้นะครับนะผม เราอย่ารอให้มีหนูเยอะแล้วค่อยประกาศโพสต์ขายนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ เราควร ขายออกทีละน้อยทีละน้อยนะเพื่อลด ปริมาณหนู ในฟาร์มเรานะครับอย่าให้มันเป็นดินพอกหางหมูเนาะ นะครับ เพราะว่า ถ้าจะรอมีหนูทีละ100 200ตัวเนี่ยให้พ่อค้าวิ่งมารับมาซื้อถึงที่อะไรเงี้ย ยากครับทุกวันนี้นะครับผม ยิ่งเศรษฐกิจโควิดอย่างนี้ครับ พ่อค้า คนกลางอะไรนี่ เขามีตัวเลือกเยอะครับนะครับ บางคนขายโลละ100 120อะไรก็มีเนี่ยเขาก็วิ่งไปทางนู้นหมดนะครับนะผม นะครับบางคนขายโล100 100 120ยังไม่มีพ่อค้าไปซื้อก็ยังมีนะครับนะผม เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดนะครับนะผม เลี้ยงหนูนี่เราจะหวังเอาจมูกคนอื่นหายใจนะครับเราต้องหายใจด้วยตัวเองนะครับเนาะ พยายามแปรรูปขายนะครับ เจาะตลาดของตนเองในชุมชนตัวเองนะครับนะผม บางคนเขาขี่วิ่งขายตามบ้านเลยนะครับ Delivery เลยนะครับ <laughs> บางคนอาจจะอบโอ่งขายอะไรเงี้ยรับออเดอร์มาอะไรเงี้ยครับเนาะ นะครับ นะครับ ก็พยายาม นะครับ เราต้องพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด พอเราพึ่งพาตัวเองปุ๊บ เราจะมีฐานข้อมูลลูกค้านะครับ ลูกค้า ของเราเองนะครับนะผม นะครับ ก็ลองเอาไปปรับ ใช้กันได้ครับนะครับ มันไม่เสียหายเนาะนะครับ อันไหนที่ดีก็เอานำเก็บไปใช้นะครับ อันไหนไม่ดีก็เอาทิ้งไปนะครับผมนะครับผม ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนเลี้ยงหนูทุกคนนะครับนะครับผม แล้วก็พี่น้องคนเลี้ยงใหม่ทุกท่านนะครับนะครับผม ก็ ทุกคนเลี้ยงสามารถเลี้ยงขายได้นะครับ ดูผมอยู่ในห้องอยู่ตรงเตียงบนเตียงเงี้ยครับเนี่ยครับรถเข็นก็อยู่เนี่ยอยู่ในบ้านในห้องบนเตียงคนไข้เนี่ยเตียงนอนผมเนี่ย ผมก็ยังขายหนูได้นะครับนะผม ถึงรายได้ผมจะมากไม่มากมายหลักหมื่นหลักแสนเหมือนใน YouTube นะครับ ของผมก็พออยู่ได้ครับหลักร้อยหลักพันผมก็อยู่ได้นะครับผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้สวัสดีครับ